เอ้ยไม่ใช่เลยไม่ใช่ง <ril jamais> ั้นยังไงวะแหน่ะไอ้ตี๋งั้นนะกระดูกแม่งโผล่มาได้ไงไว้เนี่ยถามว่ออกบึกบักบึกบักดิเอาเนี่ยพี่เดี๋ยวนี้จะจับลูกกระดูกโผล่มาได้ไงเนี่ยนี่เหมือนเนี่ยเนี่ยหรือเป่าเออก็เอาเรื่อหนังเข้าไปหมดเนี่ยกระดูกปีกกระดูกมันก็เลยโผล่มา ข้างทำหน้าอกยุบหน้าอกยุบหน้าอกหน้าอกบึกบักทำได้ททองลูกขึ้นลูกขึ้นขาลูกขึ้น khó mà đi xem đều, xem, điêu. xem điêu à, à. À. Oh, wow. <laughs> điều xem điều với hai đi ờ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  你妈。